COIN NEWS MOON ทะยานขึ้นสู่ สามหมื่น subscriber ไปกันเลย
ตัวแปรสำคัญนะครับที่ทำให้ราคาของ SHIBA INU เนี่ยลดลงในวันอาทิตย์ณเวลาของประเทศไทย เป็นเพราะว่า Coinbase นะครับ เกิดอาการแฮงก์อย่างหนักเลย ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปเจาะรายละเอียดกันนะครับ ว่าบทเรียนอันเนี้ยเราจะเห็นเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรได้บ้างนะครับ เรื่องเกี่ยวกับราคาของ SHIBA INU ที่มีการลดลง และเมื่อประมาณสี่ทุ่มเข้าห้าทุ่มนะครับ ราคา SHIBA INU กลับฟื้นขึ้นมา เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาเจาะประเด็น เจาะปัญหากันว่าทำไมวันอาทิตย์ ราคาของชิบะมีการลดฮวบเลย จากประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัวนะครับ เจ็ด จนเหลือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว หก ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเอาราคาจริงลองไปดูใน Binace เอาเอง สาระสำคัญจริงๆคืออะไรนะครับ ที่ราคามันร่วงลงขนาดนี้ รายใหญ่ปั่นหรือเปล่านะครับเหตุหรือว่ารายใหญ่มีการเทขาย ซึ่งเมื่อเราเห็นตลอดสัปดาห์มันมีต้องสองครั้งละนะครับ มันเกิดอะไรขึ้น ครั้งแรกเนี่ยพอเข้าใจนะครับว่ารายใหญ่เนี่ยปั่นจริง แต่ครั้งที่สองเนี่ยมันเกิดสภาวะ error นะครับ Coinbase ล่มจนไม่สามารถที่จะเทรด SHIBA INU ได้ อันนี้เป็นสาเหตุที่สำคัญมากๆ ที่ทำให้เราเห็นว่า SHIBA INU เนี่ยเจอหลุมพรางอันใหญ่นะครับ มากๆเลย ทำให้ราคาที่ราคาของ SHIBA INU ที่พุ่งสูงสุดนะครับ ตามข้อมูลของ Coinbase เนี่ยประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว เก้า ดอลลาร์สหรัฐนะครับ แต่วันนี้เราก็จะเห็นปรับลงมาเหลือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว หก ดอลลาร์ เป็นเพราะว่า Coinbase ล่มนะครับ และก็ Coinbase เนี่ยไม่สามารถให้มีการเทรดได้ ปิดชั่วคราว เหตุการณ์นี้ไม่เคยไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ แต่เป็นหลายหลายครั้ง และมีอีกปรากฏการณ์ที่สำคัญคือ Robinhood นะครับ ตอนที่ Dogecoin เนี่ยพุ่งสุดขีดเลย Robinhood นะ ได้เป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่รายใหญ่เข้ามาเล่น เพราะว่าค่าธรรมเนียมมันถูก ฉะนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยชอบนะครับ เพราะว่าค่าธรรมเนียมมันถูก โดยเฉพาะเหรียญมีม ถ้าเกิดไปคิดค่าธรรมเนียมมันแพงเนี่ย เขาก็เลยคิดไม่คุ้มนะครับ เลยแห่กันเข้าไปเล่นใน Robinhood ผลปรากฏว่าพอเล่นใน Robinhood และวางเงินนะครับ และเดิมพันคล้ายๆกับคาสิโนเลยนะครับ และก็คนทุกคนก็หวังที่จะรวยกับเหรียญมีมอย่าง Dogecoin ผลเป็นอย่างไรนะครับ ในเว็บไซต์ของ Robinhood ก็เกิดการล่มเกิดขึ้นนะครับ เหตุการณ์คล้ายคลึงกัน จนทำให้ผู้ใช้หลายคนไม่พอใจนะครับ กับ Robinhood ในตอนนั้น และก็ไม่คาดคิดว่า SHIBA INU จะมาเป็นแบบนี้ เขาก็บอกเลยนะครับว่าอันนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้ราคาของ SHIBA INU มีการร่วงลง และเขาบอกว่าถ้า COINBAES Pro เนี่ยหรือ Coinbase เนี่ยกลับมาแก้ไขระบบของตัวเองให้มีความเสถียรไม่ให้มีการล่มเนี่ยเขาเชื่อว่าอีกวันสองวันนะครับ ราคาของ SHIBA INU เนี่ยจะกลับขึ้นมาไฮเดิมนะครับ เขาก็บอกประมาณนี้แหละนะครับ ซึ่งข้อมูลวันนี้ไม่ได้มีอะไรมาก แต่เราจะเห็นการพุ่งขึ้นของราคาของ SHIBA INU เนี่ย คนก็เก็งกำไรไว้มากนะครับ แล้วก็พยายามเข้าไปเล่นใน Coinbase อย่างคับคั่ง จนทำให้ Coinbase ต้องประสบปัญหากับเครือข่าย เครือข่ายไม่เสถียรและล่าช้านะครับ โดยเฉพาะในซาโปที่เป็นเครือข่ายเชื่อมกับ Coinbase ก็เกิดปัญหาเช่นเดียวกัน ฉะนั้น Coinbase ก็เลยรับปากพวกเราทุกคนว่า ต่อไปผมจะไม่ทำแล้วนะ จะไม่มีแล้วนะครับ เข้ามาแก้ไขปัญหาอย่างถาวรแล้วนะครับ ก็คือการเพิ่มระบบนะ เพิ่มหน่วยความจำนะครับ เพิ่มบล็อกเชนนะจำนวนบล็อกมากขึ้นนะครับ เพราะว่าการทำธุรกรรมคับคั่งมากๆ จนทำให้ธุรกรรมต่างๆเนี่ยล่มเนี่ยแหละคือปัญหานะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มาอัปเดตแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็หวังว่า SHIBA INU นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกัน และท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรนะครับ เรื่องของ Coinbase เป็นอีกหนึ่งข้อมูลนะครับ ที่ทำให้ชิบะมีการเทขายอย่างรุนแรงเลยนะครับ แรงซื้อมันไม่มีนี่ แรงซื้อมันหายไป ท่านผู้ชมคิดว่ายังไง สามารถคอมเมนต์มาเพิ่มเติม หรือมีข้อมูลอื่นที่ท่านแม่นยำกว่าผม สามารถให้รายละเอียดได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆ แล้วผมจะทำคอนเทนต์ตรงนั้น ถ้าข้อมูลที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับ สามารถเสริมกับคอมเมนต์ท่านได้ว่า เอ้ย SHIBA INU เนี่ยร่วงเพราะอะไรนะครับ แต่ไม่เอาเรื่องของเมาแล้วนะ ไม่เอาเรื่องของรายใหญ่ปั่นเมา ครั้งนี้คงมีส่วนนะครับ แต่ไม่ใช่ แต่ถ้าเกิดมีเหตุผลอื่น ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปแล้วผมจะทำหัวข้อนะครับ แล้วก็ topic ตรงนั้นที่ท่านนำเสนอมา ก็ลองนำเสนอมานะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ในช่วงวันอาทิตย์ที่ราคาของ SHIBA INU มีการร่วงลง สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีทั้งหมด สี่ ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม Line กลุ่มนะครับ เรามีกลุ่มเฉพาะเลยชื่อ SHIBA INU นะครับ ก็สามารถเข้ามาได้สำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง และผมก็หวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
อยากจะซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์ต้องร้าน Infinite Miner เท่านั้น ร้าน Infinite Miner มีบริการครบทุกวงจร ทั้งซื้อ ทั้งขาย ทั้งซ่อม ทั้งวางระบบไฟ ทั้งวางระบบเหมือง ใครอยากจะได้เครื่องขุดบิตคอยน์ เครื่องขุดคริปโตชั้นนำ สามารถติดต่อเบอร์โทรศัพท์ บนหน้าจอนี้ รวมถึงทัก inbox ที่เพจ Infinite Miner ได้ หรือว่าจะคลิกที่ใต้โพสต์นี้ไว้ก็ได้ สินค้าพร้อมส่งนะครับ ส่งจริงมีเครดิตนะครับ ถ้าเกิดใครสั่งช้าก็จะรอไปหลายเดือนเลย เพราะต้องสั่งจากประเทศจีนเข้ามา ใครอยากจะขุดคริปโตเคอเรนซีตอนนี้ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งเครื่องที่บ้าน เพราะตอนนี้ราคาเหรียญยิ่ง นับวันยิ่งแพงขึ้นและมีจำนวนจำกัดมากขึ้น หากเริ่มช้าไปกว่านี้ก็จะทำให้ท่านเสียโอกาสในการสะสมเหรียญคริปโตเคอเรนซีนี้ก็เป็นไปได้